เรียนไป2วันแล้วครับ
สนับสนุนโดย บริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด ไทยเดทพื้นที่ของเด็ดของคนไทยที่ PTT Station ทั่วประเทศ Toyota Fortuner Signature of Excellence
6:32 นาทีเชิญที่ video wall เมื่อสักครู่นี้เอ็งหาคนจริงใจแบบพี่ไม่ได้หรอก
อืม โอ้โฮ
เป็นเสียงของใครเป็นคำพูดของใครของบิ๊กต่อ
เออ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดถึงใครพูดกับบิ๊กโจ๊ก
ครับ อืม
บอกว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยถ้าพลาดจากพี่อ่ะเอ็งหาคนอย่างพี่ไม่ได้แล้ว
เหรอ
เดี๋ยวนะ
จริงใจ
ประโยคที่ท่านพูดดิฉันเข้าใจแต่ภาพประกอบนี่ใครเป็นคนเลือก
เออ
ทำไมล่ะฮะ
คือถ้าเกิดว่าข้อความกับสีหน้าแววตามันดูแบบ
จริงจัง และจริงใจอย่ามอง
เออ
จริงจัง
ที่หน้าตาบาง
ครับ
ค่ะ
ครั้งบางทีเนี่ยเวลาอย่างผมเนี่ย
เออ
หน้าตาแบบโหดร้ายจิตใจ
ก็เป็นคนนิสัยแบบนี้แหละ <laughs>
ใจดีใจดี นะฮะงานนี้ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติฟาดกันก่อนจะมีการแต่งตั้งผบ.ตร.ตกลงแล้วบิ๊กต่อขึ้นผบ.ตร.จบยัง
เออ
ค่ะ
สถานการณ์จบไหม
เอาจบส
ก็จบแล้วสิโปิรดเกล้าแล้วทำหน้าที่อย่างเป็นทางการแล้ว
ทำงานแล้วด้วย
คิดเองเออเอง
อ้าว
พูดเองคนเดียว
เอา
ยังไม่จบอีกเหรอพี่ต้น
ความเขม็งเกลียวยังคงคุกรุ่นอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและคนนี้คือทนายกระดูกเหล็กทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายอนันต์ชัยเนี่ยว่าคดีให้กับบิ๊กโจ๊กไปแปลมาอยู่ดีๆมีสองสายปริศนามาจากสองแหล่ง
เออ อืม อืม
ค่ะ
มาจากสองแหล่งฝั่งหนึ่งบอกบิ๊กโจ๊กโจ๊กมึงบอกให้ลูกน้องมึงบอกลูกน้อง
เออ
เออ
หยุดนะเลิกทำคดี
เออ
ใครสั่งใหญ่กว่าบิ๊กโจ๊ก
เหรอ
คำว่าใหญ่กว่าบิ๊กโจ๊กอะบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.เบอร์หนึ่ง
แสดงว่าใหญ่กว่าบิ๊กโจ๊กก็มีแค่ผบตร
เฮ้ย
อ้าวไม่ใช่ก็
อ้าว
ไม่ใช่ดิ
ดูจากตำแหน่งอ่ะ
มันมีหลายภาคส่วนสิใหญ่กว่าบิ๊กโจ๊กภาคการเมืองเขาก็ใหญ่กว่า
อ๋อ นายกรัฐมนตรี
อ๋อ
นี่สายหนึ่ง
เออ
อีกสายหนึ่งมาจากสายของทนายอนันต์ชัย
เออ
ค่ะ
เฮ้ยเลิกทำคดีนี้ได้แล้วรำคาญ
อ้าว
หุย
และเลิกให้สัมภาษณ์เสียที
เออ
มาจากสองสายซึ่งคนละเส้นทางกัน
โอ้
วันนี้จะมีรายละเอียดครบถ้วนทุกรูปแบบแต่เมื่อวานนี้คนนี้ปรากฏตัวอย่างเป็นทางการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโผล่มาทำงานแล้วครับ
อืม
หุย
ไหนคนไหนอ่ะ
เดินเข้าไป
พี่โจ๊กรีบอ่ะ
อ๋อใส่หมุดไว้ให้ใช่ไหม
เออ
ปักหมุดไว้ให้เพราะเดินมาไกลๆเดินเข้าไปใกล้ไม่ได้เหรอไม่เข้าไม่ทัน
เขาไม่ให้เข้าเหรอ
อืม
เหมือนเดินไม่ทันโดยปกตินะบิ๊กโจ๊กกับนักข่าวโห
คนไหนแต่ดูแล้วทุกคนน่าจะคิดถึงคนเดียวกัน
มีอยู่คนเดียวไหม
เออ
ซอใส่เกือกกันเลยทีเดียว
เออ
โอ้แล้วคนนี้ก็พูดไม่ได้เอ่ยชื่อคนนี้ก็พูดก็ไม่ได้เอ่ยชื่อกลายเป็นว่านึกอยู่ในหัวได้เอง
ครับ
มีอยู่สองคนที่เขาโต้กันไปมาเนี่ยแหละค่ะ
เออ
เดือดจัดจริงๆนะครับนี่
ค่ะ
อืม
ขนาดตำรวจคดีเขาจบหรือเปล่ายังไม่รู้เลยทนายก็ยังไม่จบเหมือนกันนะครับพักครู่เดียวและช่วงหน้าพลาดไม่ได้ถูก30ล้านแต่กลายเป็นตำนานหน้าใหม่
ครับ อืม
หวย30ล้านตำนานหน้าใหม่ฮะเดิมทีตำนานของครูปรีชากับหมวดจรูนแต่ไปมามีตำนานหน้าใหม่ถูกรางวัลแต่ไม่ได้ตังค์
อืม อ้าว
ใจผมนะครับว่าผมเนี่ยได้สั่งซื้อเขาแล้วเนี่ย จริงๆเขาส่งมาผมให้ผมก็ต้องจ่ายตังค์ถ้าไม่
Romancing Italy 23-30 พฤศจิกายนนี้ บินไปกับนันทขว้างศิลาสุนทร ดูศึกใหญ่ เอซีมิลานปะทะฟิออเรนติน่าช็อปแบรนด์ขับเฟอร์รารี่ล่องเรือ ดื่มด่ำในย่านเก่า โทรด่วน 087 347 3111
เราจะยึดโลก
จับฉันมาทำไม
ทำไมมนุษย์ถึงมีพลังงานไฟฟ้าใช้ตลอดเวลา
ก็เขามี5 ปอไง
5 ปอคืออะไร
ใครเป็นคนคิด
กฟผ.คิดปิดปรับปลดเปลี่ยนปิดไฟที่ไม่ใช้ปรับแอร์ 26 องศาปลดปลั๊กเมื่อเลิกใช้เปลี่ยนไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากเบอร์ 5ปลูกต้นไม้ช่วยการดูแลสิ่งแวดล้อม
ปิดปรับปลดเปลี่ยนปลูกได้สูตรลับ5 ปอแล้วเราจะกลับไปยึดโลก
อะไรของเขาเนี่ย
กฟผ.สนับสนุนทุกก้าวสีเขียว
เสียงอะไร
เสียงความกรอบ โลตัสกรอบ อร่อยทุกช่วงเวลา โลตัสกรอบอร่อยทุกซอง
คราบดุตัวพ่อคราบดื้อตัวลูก
ต้องเจอพลังซักสะอาดตัวแม่ เฮาซุปเปอร์
ให้ผ้าขาวขาวสะอาดหอมปังระดับซุปเปอร์พลังซักตัวแม่ต้องเผาซุปเปอร์
เด็กชอบคาร์เนชั่น UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ดูเหมือนสะอาดแต่ทำไมคราบพลัคยังอยู่ เพราะแค่แปรงฟันกำจัดคราบพลัคไม่หมด ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาดช่วยลดคราบพลัคได้มากกว่า 5 เท่า ลองเลยปากสะอาดครบจบด้วยลิสเตอรีน
ดาวนี่ ร้อนจังเหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัวเพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100% ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น 24 ชั่วโมง
อนาคตไม่ต้องกังวลกับค่ารักษาที่เพิ่มขึ้นด้วย Ocean Life Enjoy Health คุ้มครองครอบคลุมเหมาจ่ายสูงสุด 5 ล้านบาทต่อครั้ง เมื่อเจ็บป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลชั้นนำสบายใจไม่ต้องสำรองจ่ายประกันสุขภาพที่โอ้มั่นใจจาก Ocean Life ไทยสมุทร
โกนสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเฉียบได้ไง Gillette Flexi Vibe หัวใบมีดขยับได้โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียวโกนเร็วเฉียบในครั้งเดียวเทได้ไม่ยุ่งยาก Gillette Flexi Vibe
เด็กชอบคาร์เนชั่น UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
Romancing Italy 23-30 พฤศจิกายนนี้ บินไปกับนันทขว้างศิลาสุนทร ดูศึกใหญ่ เอซีมิลานปะทะฟิออเรนติน่าช็อปแบรนด์ขับเฟอร์รารี่ล่องเรือ ดื่มด่ำในย่านเก่า โทรด่วน 087 347 327 3111
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
ยิ้มเธอดุจนางสวรรค์ ยิ้มแย้มเห็นฟันสดใสเรืองรา
เพราะคุณค่าสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลไง ยาสีฟันที่น้องใช้เอง
สุขภาพปากดังนางฟ้าเหงือกฟันละลาหอมเย็นสดชื่น โอเคเฮอร์เบิลเราใช้กันหอมเย็นเหงือกและฟันดูแข็งแรง
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
อยากทำสิ่งที่รักต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี และสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่ด้วยสิ่งที่มีประโยชน์ บอดี้คีอาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ทดแทนมื้ออาหาร อิ่ม อร่อย ใหม่กลิ่นเบอร์รี่ บอดี้คียอดขายอันดับหนึ่งในไทย นิวทรีไลท์จากแอมเวย์
สนับสนุนโดย I just wanna have อ้วยอันได้บ่เลือกแล้วอ้วยอันโอสถ สมุนไพรของไทย แว็กซี่คาวอสล้างแล้วเคลือบเงาทันที กาแฟอาราบัตสปีดหอม เข้ม คุ้มค่าท้าลอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
7:09 9 วินาทีพอดีเป๊ะเลยค่ะ คุณผู้ชมดูเรื่องราวของเงินเงินทองทองกันหน่อย ล่าสุดที่ผ่านมาถูกหวยกันบ้างไหมคะ ไม่ถูกไม่เป็นไรมองคนถูกหวยก่อนก็แล้วกันเพราะว่าครั้งนี้กำลังจะเปิดตำนานหน้าใหม่ของหวย
ครับ
30 ล้าน ถ้าพูดถึงคำว่าหวย 30 ล้านที่ฉันนึกออกแค่คนเดียวนะ
ใช่ฮะคู่นั้นน่ะ
โอ้โฮ
คนที่เขาเป็นตำนานน่ะ
ฮะ
อืม
คู่นั้นน่ะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นตำนานอยู่นะ
ฮะ
ครับ
ค
มหากาพย์
รูจะอยู่ข้างเธอเสมอ
ครูปรีชาหมวดจรูญ
<laughs> คุณครูเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่ออกมายืนยันว่าหวยเป็นของตัวเอง อันนี้คือตำนานบทแรกแต่วันนี้กำลังจะเปิดตำนานบทใหม่แล้วค่ะตำนานบทใหม่
อืม
30 ล้านในราคาที่เท่ากัน เพราะว่าบุคคลที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขายืนยันว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมา 5 ใบ 5 ใบใบละ 6 ล้านก็ต้องได้ 30 ล้านบาท แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ซื้อแบบเป็นใบๆตามแผงอ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าซื้อแบบนั้นอุ้ยป่านนี้เอาไปขึ้นเงินเป็นเศรษฐีแล้วไม่ต้องมาออกเป็นข่าว แต่ว่าการต้องออกมาเป็นข่าว เพราะว่าเขาไปซื้อในออนไลน์ แล้วปรากฏว่าเจ้าในออนไลน์ไม่ส่งสลากจริงให้มาตามรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ